สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ พาลงถงลงทาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เปลี่ยนไม้บ่แม่นเปลี่ยนไม้ดอกเปลี่ยน
สวัสดีครับ
เปลี่ยนอีหยังอ่ะ
เปลี่ยนแนวหา
เปลี่ยนแนวหามื้อนี้มาขุดปูค่ะตั้งใจมาขุดปูโดยตรงเลยคันพอกบพอเขียนเฮาก็สิบ่เอา
ปล่อย
ปล่อย <laughs>
โอ้ยเสียมบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
อืม
ก็ ซื้อมาใหม่ได้นี่หากแต่ว่า บ่ได้ บ่ได้ตะไบ บ่ได้ตะไบบ่ได้เจียคันเจียก็ย้านบาง
เกียร์บ่ได้
ก็เอาไปงัดอีหยังบุมันสิงอๆหน่อยหนึ่ง
เอาลูกหนูคัดบ่ได้ ตะกรุดเสา
บ่ โอ้แม่นก็ซั่นนะ มื้อนี้อ้ายขี้โพนสวดก็สิรับศึกหนักแม่แหละ ได้นั่งทะลุแท้
อุ้ย ใส่ตัวปูฮอดแล้วดิล่ะ
ฮอดยังอ้าย
ฮอดแล้วครับดินเข้าไป ยึดตัวปูไว้อยู่เนาะ
โอ้ ไปผู้ฮื้อแม่รุ่น ขุดบักอย่างลึกๆเฮ้ยคนนี้ยังจังบ่หมานเอาแท้
ตัวผู้ครับ เฮ้ยนี่เด้หมานอยู่นี่เด้ได้อยู่นี่เด้
โอ้ยอ่ะผมจากหูนั่นมาหูนี่บัดนี้
ถมตัวถมให้เพิ่นนำตัว
อืม หูกับปูอยู่เป็นจิ้มๆกันอยู่ อยากกินแกงใส่ดอกหอมแกงอ่อมปูนาใส่ดอกหอมใส่ผักชีลาวแล้วก็ใส่กบล่นแหมกบจี
นะ
เฮ้ย เอาฝันไหวแล้ว ตกพุงแล้วอ้าย
แมนตัว
ปูนานี่คันโชคดีก็ได้กบ
แมน
กบจะลงลูกปู ใส่ดนตรีนำเป็นหยังเจ้าก็ใส่ดนตรีนำขุดปูนำเจ้าก็ แหลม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 จังซี่
บ่ใส่ดอก แต่ บ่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 ใส่
นี่ตัวแม่
เฮา เฮานี่ม่วนโดยธรรมชาติ
ทำไมทำไมต้องปีนทำไมไม่หันงวกลงมา โอ้ย
อะอะไรคืองวก
เออนี่แหละจะได้รู้จิมิจิมินี่คือตัวเมีย
นี่คือกับปิ้ง
อืม เขาหูอยู่ดอกอ้าวมีหูซ่อนทัดไปยังสินั่งแจบเลยอ้ายนั่งแจบเลยกันสนะ
นี่แหละเนาะ เยอะย่านต่อ
บ่ต้องย่านต่อ
ต่อเฟือง
ต่อเฟื่องบ่ต้องย่าน แต่ข่อยยังมัก
ไม่ผู้หญิงเนาะ
ฮอดฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดพุงแล้ว นั่งคุดกับปูนั่งดีๆแน่ใครห่างห่างสิออก
เดี๋ยวใจเย็นๆจะได้ข้านผุนละจักน้อยนี่
ตอนตอนแรกมาเพิ่นก็สะอาดสะอาดเลย ยังน้อยนี่เมือก เออได้อีกแล้วแม่คือผู้
ห้วยรุ่น ตัวเมียครับ
ตัวแม่ตัวแม่
นี่
เสบียงเฮาก็เตรียมพร้อมเอาใส่คุ เบิ่งเปิดเฟืองขึ้น หูกับปูไปเต็มๆเลย นี่ เดี๋ยวสินั่งทะลุซอยกันกลเลยบัดนี้ ฝ่ากลฝ่าไปเฮือน คันเพื่อได้กินเว้นน้ำ ไปเฮ็ดกินแรงน้ำนี่ หูกับปูมันจะหูอุ้ย เบิ่ง นี่ นี่เอามาพี่น้องมาขุดกับปูน้ำกัน
หอดห้อยกบ
นะ ดีบ่ดีอาจจะหมานลุยเอาลุยเลยบัดทีนี้ตั้งกล้องซอยกันกลก่อนจะข้าว ประสันก็มาถือคูถือกล่องให้สิให้กินน้ำ
โอ้ยอย่ามากั้งห่มนี่
บ่มื้อนี้เย็น มื้อนี้บ่ฮ้อน ตอนนี้ยังไม่ร้อน ได้บ่ ได้ ใส่ไปก่อนแหละเพราะท่านใดอันนี้อยู่ บาวิดนั่ง ยองหย่อบ่ได้ด้นดอก คนติดพุง อู้ เอ้ย บ่แม่นเลิกตินี่ หูน้อยๆคือ สอบเลิก หูใหญ่ๆบ่เลิก
เนี่ย ขุดแล้วต้องถมเด้อพี่น้องเพราะว่า
งัวเพิ่นสิมาตก
งัวเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นกลนเพิ่นก็บ่ถมเลยล่ะ
เพิ่นบ่ถมบ่เป็นหยังคอยเฮาถม
นั่น นี่ นี่มันสอนกันไปเลยคุณ
ดองก็แซ่บเด้อพี่น้องนะนี่ดองนี่ โคตรๆเลย โคตรความแซ่บ
คือเมื่อยแขนแท้
โอ้ยเสียม
เสียมเหล็กมันบ่ค่อยๆอันนี้เนาะ นี่ ก็เสียมห่างตะโดยตัวนี้ งัดเสียมแล้วหักซะล่ะ
ยังงัด ขุดหยังก็ตามยังงัด
คนงานเขาว่าคนใจห่อน อืม อี พอ เออ ห้องไห้ด้น
อืม
เออ รับถือ ใช่
อ่ะ
ฮะ
มามานี่ ได้ที่แล้ว
เลยโอนให้ เอออยู่ไก่น้ำแน่อยากอยู่ไก่ โอ้ย ติดตามเสียงกันเด้อบัดนี้ หากินถิ่นอีสานบ้านนาเรา
ดินยังเหนียวอยู่ เหนียวนิดนึง อุ้ย
มันกินคือง่ายเนาะ
อิหยังอะ ทองคำบ่ คือดังจริง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะซื้อกระสอบ
อุ้ย
ต่อบอ
ก้อนหินเราสิเป็นหยัง
ไก่ทางดำเนาะ
ยังของดีบ่
สู้เท่าสู้
ก็ขุดไปเรื่อยๆนี่ล่ะพี่น้อง หาโตสิบโตก็พอแล้วแรงแล้วล่ะ
แล้ววิธีขันปุ่น อี เอิบ
เถิกไง
ห่อคัง
อ้าวนี่คือโดน
เบิ่งอายกูดีกว่า อืม
น่า
กูเอากูเอาเลย
เห็นว่าเริ่มหมานแล้วตัวเมีย
อืม โอ้มันสอดกัน ก็มีหูเลิกหูตื่นแหละ
มีหูเลิก หูตื่นและรูลึกมาก
โอ้โห ฮิว
เว้ย
เอฟ ซี สาวเจยเพิ่นว่า
หูนี่บ่ได้ดอก
เป็นหยัง
เลิก
บ่ต้องเอาให้ได้บ่ได้ต้องได้เออ
นะ
เพราะว่ากระซามหูบักอย่างใหญ่ๆ คุ้มคุ้มเฮยเด้อ บ่แต่ขุดลงเสาก็ยังขุดพอแห้ง ภาษากระปูสิไปถ่ออีหยัง
ลงเสานั่นบ่ได้ขุดเด้อ
อีหยัง
ปล่อยลงมันก็ลงดิ
บ่ ต้องขุดก่อนเลยเนาะจะมันสิได้ลง
บ่ได้ขุดหูอันนั้นเปิดออกลงได้เลย
ลงเสา
ก็ลงเสาบันไดสั่น เสาเป็นแท่งพุ่นอันนี้
ขุดหลุมลงเสา อืม ต่อความยาวสาวความยืด เสียมมีสองด้ามได อ่ะสะเบิ่งหูนี่สิจักนาทีสรุปหอดยังอ้าย
ฮอดแล้วผมว่าสิโตปูแล้วหันดังแขกรถ
นะ มาสิเอาเอง คันหอดเดี๋ยวสิไปเอาเองโตมันน่ะ งานถึกแล้วมาสิไปเอาเอง
แล้ว อ๋อขุดให้แล้วจกเอามัน
โอ้เดี๋ยวได้มาไต่ออกมาให้คอยแล้วคอยบ่ได้งู อือ ป๊าดจะน้ำออกเจ้าขุดจะน้ำออกเลยอีหลี
น่ะ
เออนี่ นั่น
ป๊าดจนน้ำแตก
เลิกบ่เลิกก็คิดเบิ่งก็แล้วกัน
โอ้ก็สมโตแล้วเนาะ
ตัวผู้โว้ย
นะ
อืม
ปูก็แซ่บ
โอ้ย มันปูนานี่บ่ว่าแต่ปูแต่แม่มันเลย
แม่น บ่แตกต่างครับ
ได้หลายยังอาย
พอออมแล้วล่ะพี่น้อง
นะ ใส่เบิ่ง
เพราะว่าปูเพิ่นมันแหม
เอ้า เกี่ยวหยัง
อุ้ย ปูมัน ความข้นความนั้นมันกัดนั่นแหมหน่อยๆก็พอออมจังซี่แหมเข้าใจบ่
เนื้อมันขึ้นอยู่กับเนื้อกับมัน
แม่น
โอ้
อุ้ย
มาสามหูเลี้ยงกันเลย
เอา
บ่อึดดอกบ่ถึงอ่ะ
โอ้ยหลายโพดพี่น้อง
บางจังหวัดนี่บ่มีได้กับปูเขาบอกว่าใช้สารเคมีเพิ่นว่าได้คนแห่
แม่น หลายครับอยู่นี่หลายสุรินทร์หลายแต่ว่า ก็เลือกหาหม่องที่ว่า
บ้านพิเศษก็แล้ว
ขุดอันที่ว่า
ตื่น
ตื้นๆแหมมันเป็นอ่าวดิอ่าวตื้นอ่าวเลิกปูนี่
เอาไงเอาหน่อย
แม่นครับ
เอา
บวกใดมุมใดที่ตื้นนี่ก็
โอ้ อันนี้เจียวสด คนเพิ่น
บวกใดตื้นกันนั่นนะครับจ้องกันทุกปีแล้วผู้ใดไปก่อนได้เปรียบครับ
อัน
ขัวเอาคือบ่หอยนี่
กระปูนี่กินปูไตนี่กินหนาหนาคุดดีกว่า หนาหนาน้ำหลากมันมันหยานแม่
แม่นอาจสิมีแม่แม่ในที่นี้ก็คือปิงนั่นแหละ
นี่ แต่ว่ากินสุกดีที่สุด
แม่น
เห็นบ่ ตื่นมันก็ ทำขัวเอาเลย นะ
ว่าเอาคืออั่นบักหอยอีหลีพี่น้อง
อืม
นี่ น่ะเห็นบ่
ปูแม่
บัดนี้เพิ่น
บ่เลิก
ก็สิสับเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆอย่างครับผม มื้อนี้หากบ มื้ออื่นหาปู มื้อหาเห็ดจั่งซี้
หาหอย
หาหอยเออหอยหอย
เฮ็ดเฮ็ดนะบ่ต้องอันนี้แล้ว บ่ต้องหวังปูนรอผลใหม่มารอเฮ็ดเพิ่งขมอย่างเดียวบัดนี้
เนาะ เนาะ
ส่องสะงามมันก็แห้งแล้ว
เนาะแม่นอยู่
ข้างหน้าก็ได้อยู่เขาไปคันคนมันไปให้อีโทนเติมน้ำมันไปติ
แม่นอยู่
กะมันบ้าน
ครับ
ก็ถึงว่าได้อยู่ได้ข้างหน้าน่ะเฮ็ด
แม่น
บ่ได้ไป
นี่แหละครับสับเปลี่ยนไปแต่ว่าบ่ทันได้ไปขัวหอยเด้อพี่น้องหอยจูบ หอยจูบขัวนี่เป็นอิหยังที่แซ่บมากๆเลย
บ่ค่อยมักหอยปานใด เป็นสร้าง สร้างขี้ตา
ก็แล้วแต่คนมัก คนบ่มักล่ะเนาะ
ก็พอกินได้ ก็ปูหูนี่เด้อ อู้ยกะว่า
อีพ่อ
ขุดอยู่ในห่มสบายสบายแน่ก็เลิกสั่งมัน
ดากสีฟ้าหน้าจูดินหูดังจูขี้ตมครับ
เฮ้ย เลิกคักเลิกแน่ พักแอวในเด้อเท้า อู้อยู่ใกล้ๆเลยนี่พี่น้องหักสู้มา เกียร์อยู่เว่นเว่นเว่นอยู่อยากอยากได้กบอยากหากบนำ <laughs> อุดกวงกวง <laughs> เออ เกียร์ดีหายกว่าพันโล่งเนาะ กบตัวแรก
มา
<laughs> ว่าสิบ่หากบดอก
หากบครับหาปูแล้วมันมันคือจั่งมันบ่แล้วนี่ล่ะ
อืม นี่กบหมอบ
หากบดีกว่า
นี่ กบหมอบกบหมีบ
อ่า ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานของมื้อนี้
นี่ เห็นแล้วน่ะ
เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม
กูก็มารองเท้าก็มา
อืม
เตรียมเกี่ยว น้ำในไผ่พืช
มันมันปูมัน จั่งใดดอกมันบ่เป็นตาคือแหม
คืออยู่มันคือหอดกบ
นั่นแหละเขาเอิ้นว่ามันบ่แล้ว
มา
แม่นหากบดีกว่า
ตัวที่สอง
ตัวสองครับ
ของวัน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละอายลืมบอกเพชรตัว
ยี่สิบเอ็ด
เออ
ยี่สิบเอ็ดตัวเมื่อวานนี่ยี่สิบเนาะ
ท่านว่าบ่หก กบหมอบกบหมีบ ให้ให้อายอุ้ย
นั่นดี
จับไปก่อนอย่า อย่ามันติ่นมันอยู่มันอยู่ไกลน้ำโอ้กบหมอบ
มึง อืม
โอ้ยข่อยก็ไปขันแต่ในขี้ต้มมาได้แถมมันอยู่เทิงๆนี่เอง
ปีนี้กบบ่ค่อยเข้าง่ายครับเพราะว่าอากาศบ่เย็น
อือของไงไปส่วนหน่อย
แม่น
ส่วนมากสิเป็นกบหมอบ
แม่น
อืม
ถ้าอากาศเย็นไว้นี่เย็นเป็นปกติของปีนี่คือกบเข้าง่ายแล้วเข้าง่ายหลายแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิจำศีลแล้ว
อืมเพื่อสิสะสมไขมัน ไว้ เป็นอิหยัง ไว้เป็นไข่ พอแล้ว ไงล่ะขันขี้ต้มเด่นเป็นสมงเบิ่ง บ้านว่ามาสมโนกล้วยเข้าบ่เก่งขนมหนักลงข่าว
เหลือจานเหลือจานถ้วยซ้อน
มา แต่กบสองโต๊ะค่ะพี่น้องบ่เป็นหยัง กะเป่าไม้ให้เฮากับผู้เนาะนี่
แต่ว่ามาหาปู
นี่ได้ป้ามื้อแรกไปถือกระสอบน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันมากินมาอยาก
เกิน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 ไว้แล้วล่ะครับมื้อแลงสิมีเมนูอีหยัง
แกงออมปูนี่แหละใส่กบใส่ปลา
อ่อมปูรวมมิตร
ใส่บักบวบใส่ ดอกหอม
แกงอ่อมรวมมิตรนี่แหละ ผมก็สิได้มาเขาไว้แล้วบัดนี้
อัดกินเลยล่ะ <laughs> บ่ต้องมาค่ะดอกพี่น้องมากินน้ำบาวีดเลยไปละค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะมันๆสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ